สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 3 นะครับสำหรับวันนี้รายวิชาดนตรีกับ Master Pop หรือ มาสเตอร์เกรียงไกรคงเมืองนะครับสำหรับวันนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่ 5 กันแล้วนะครับเด็กๆ วันนี้เราพบเจอกันกับเรื่องของรูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีรวมทั้งเสียงของเครื่องดนตรีด้วยในประเภทเครื่องลิ่มนิ้ว หรือเราเรียกว่าคีย์บอร์ดนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะมาติดตามพร้อมกัน แต่ก่อนอื่นนั้น ในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ 5 แล้วเด็กๆ เราพบเจอกันมาทั้งตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 จนถึงสัปดาห์นี้ เป็นสัปดาห์ที่ 5 ก็ถือว่าเป็นเวลาพอสมควรที่เราเรียนดนตรีกันในรูปแบบออนไลน์มาสเตอร์หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้ความสนุกแล้วก็รวมทั้งแบบฝึกหัดด้วยที่เป็นแบบทดสอบที่มาสเตอร์ทำไว้ให้มาสเตอร์หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้แล้วก็ได้ทำได้เรียนรู้เปิดย้อนหลังดูกันได้เรื่อยๆ อยู่ใน YouTube ของ Master Pop ตรงไหนเราไม่เข้าใจตรงไหนเราอยากจะดูซ้ำอีกมาสเตอร์แนะนำให้นักเรียนเข้าไปดูได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อที่ว่าเรากลับมาเรียนด้วยกันแล้วที่โรงเรียนเราจะได้มีข้อมูลเดิม มีข้อมูลพื้นฐานที่พร้อมที่จะไปต่อกันในองค์ความรู้อื่นๆ แล้วก็บทต่อๆไปด้วย ในวันนี้เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว หรือเราเรียกว่าคีย์บอร์ด จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยครับ เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วหรือคีย์บอร์ด คือชุดของก้านเสียงหรือคีย์ที่อยู่ติดกันซึ่งสามารถกดได้ด้วยนิ้ว เป็นส่วนประกอบของเครื่องดนตรีหลายชนิดด้วยกัน ปกติลิ่มนิ้วมักจะมีคีย์ในการเล่นชุดละ 12 ก้านเสียงสำหรับบันไดเสียงแบบตะวันตก มีทั้งอันสั้นและอันยาวประกอบกัน วนซ้ำกันไปเรื่อยๆ ในช่วงออกเต็ป การกดคีย์บนลิ่มนิ้วจะทำให้เครื่องดนตรีนั้นส่งเสียงออกมา ไม่ว่าจะด้วยวิธีการเคาะสายสตริง หรือการกดคีย์ในแผงวงจร และเนื่องจากเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนี้ เป็นเครื่องแบบสามัญที่สุด คือเปียโน ผังลิ่มนิ้วจึงอาจเรียกเป็นคีย์บอร์ดเปียโนก็ได้ เปียโน ย่อมาจากเปียโนฟอร์เต้เป็นเครื่องดนตรีที่บรรเลงโดยการกดลิ่มนิ้วหรือคีย์บอร์ด มักใช้นิยมบรรเลงเพลงแนวคลาสสิกและแจ๊ส แม้ว่าเปียโนจะมีขนาดใหญ่และหนักทำให้ไม่สามารถพกพาสะดวกได้ และมีราคาค่อนข้างแพง แต่เปียโนก็เป็นเครื่องดนตรีที่ได้เปรียบมากกว่าเครื่องดนตรีมากมาย เสียงของเปียโนสามารถเข้ากับเครื่องดนตรีเกือบทุกชนิด ดังนั้นเปียโนจึงสามารถเล่นได้ทั้งแบบบรรเลงเดี่ยว หรือแม้กระทั่งร่วมกันกับวงออเคสตราคำว่าเปียโนนั้น เป็นคำย่อมาจากคำว่าเปียโนฟอร์เต้ซึ่งเป็นภาษาอิตาลี ซึ่งเป็นการประสมคำระหว่างคำว่าเปียโนที่แปลว่านุ่มนวลกับฟอร์เต้ที่แปลว่าแข็งแกร่ง ซึ่งมีที่มาจากการที่เปียโนนั้นมีคุณภาพเสียงที่หลากหลาย คีย์เบสทำให้เสียงกังวานและทรงพลัง คีย์ปกติทำให้เสียงนุ่มนวล และคีย์สูงทำให้เสียงเล็กแหลม เปียโนถูกคิดค้นขึ้นที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี โดยบาโทโลมิโอ คริสโตฟอรี รายละเอียดเวลาที่คริสโตฟอรีประดิษฐ์เปียโนเครื่องแรกนั้นไม่ชัดเจน จากการบันทึกของครอบครัวเมดิชิ ผู้ว่าจ้างคริสโตฟอรี ปรากฏว่ามีเปียโนตั้งแต่ปี คศ 1700 คริสโตฟอรีสร้างเปียโนอีก 20 เครื่อง ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในปีคศ 1731 และเปียโน 3 ตัวของเขา ที่ยังคงอยู่ในปัจจุบันย้อนมาจากปี คศ 1720 ออร์แกน เป็นเครื่องดนตรีสากล ออร์แกนมีประวัติการประดิษฐ์ที่ยาวนานมาตั้งแต่สมัยโรมัน และมีความสำคัญควบคู่อยู่กับศาสนาคริสต์เลยทีเดียว คำว่าออร์แกนนั้นก็มาจากภาษาละตินที่แปลว่าออร์แกนุม ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้เรียกเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง ต้นกำเนิดเสียงของออร์แกนมาจากลม ซึ่งมีแหล่งกำเนิดหลากหลายวิธี ซึ่งในสมัยโบราณนั้นก็ต้องใช้แรงคนในการผลิตลม เมื่อลมถูกบังคับให้ผ่านไหลผ่านท่อที่มีขนาดต่างๆกัน ก็จะทำให้เกิดเสียงที่มีความถี่ต่างกัน ท่อที่ใช้ในการสร้างออร์แกนนั้นอาจจะเป็นไม้หรือโลหะก็ได้ ซึ่งจะส่งผลให้เสียงที่แตกต่างกันนั้น และออร์แกนเครื่องหนึ่งสามารถทำเสียงต่างๆได้ กับเสียงเครื่องดนตรีหลายชิ้นรวมกัน ดังนั้นออร์แกนจึงสามารถเล่นได้ทั้งแนวทำนองและแนวเดินเบส โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องดนตรีอื่นใด ดังนั้นในสมัยก่อนนั้น ออร์แกนจึงถือเป็นเครื่องดนตรีที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในบรรดาเครื่องดนตรีทั้งปวง ฮาร์ปซิคอร์ดเป็นเครื่องดนตรีตะวันตกในยุคบาโรกประเภทเครื่องดีด โดยมีการพัฒนามาจากเครื่องดนตรีประเภทพิณและกีตาร์ กลไกการเกิดเสียงจะใช้การเกี่ยวดึงสายโลหะที่มีขนาดและความยาวต่างกัน เพื่อให้ได้เสียงความถี่ต่างๆ การเล่นเครื่องดนตรีนี้จะใช้คีย์บอร์ดในการสร้างกลไกในการดึงสาย โดยผู้เล่นสามารถเลือกกดบนแป้นคีย์บอร์ด ซึ่งจะคล้ายคลึงกับการเล่นเปียโน แต่จะมีคีย์บอร์ด2ชั้นเหมือนออร์แกน ผู้เล่นไม่สามารถปรับความดังของเสียงได้ด้วยน้ำหนักของการกดคีย์บอร์ด แต่สามารถใช้กลไก อื่นช่วยในการสร้างความแตกต่างของคุณภาพเสียงได้ เมโลเดียนสามารถแบ่งคร่าวๆได้ทั้งหมด 4 ชนิดคือ เมโลเดียนเสียงอัลโต้เป็นเมโลเดียนที่อยู่ในระดับเสียงกลาง ซึ่งโดยปกติแล้วจะมีจำนวนคีย์อยู่ที่ 25 หรือ 27 และรวมทั้ง 32 คีย์ เมโลเดียนเสียงโซปราโนเป็นเมโลเดียนในระดับเสียงสูง เมโลเดียนเสียงเทเนอร์เป็นเมโลเดียนในระดับเสียงต่ำ เมโลเดียนเสียงเบสเป็นเมโลเดียนในระดับเสียงต่ำสุด เมโลเดียนเป็นเครื่องดนตรีที่ต้องใช้ลมเป่าเข้าไปในตัวเครื่อง พร้อมกับการกดคีย์เพื่อให้เกิดเสียง หน้าตาของคีย์กดก็จะเหมือนกับคีย์กดของเปียโนของเรานั่นเอง คือมีทั้งคีย์สีขาวและสีดำ เพียงแต่จำนวนคีย์จะน้อยและสั้นกว่า การเกิดเสียงของเมโลเดียนนั้น จุดสำคัญจะอยู่ที่ลิ้นของเสียง เมโลเดียนเป็นเครื่องดนตรีที่อาจจะมีอาการเสียเกิดขึ้นได้ อาการคือเป่าแล้วเสียงไม่ออก เวลาเราเป่าเมโลเดียน เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะมีน้ำลายค้างอยู่ในตัวเครื่อง ถึงแม้เมโลเดียนหลากหลายยี่ห้อ จะมีปุ่มกดสำหรับไล่น้ำลายที่ค้างอยู่ในตัวเครื่อง หลังจากเล่นเสร็จแล้ว อาจเกิดจากการหลงลืม หรือไม่เอาใจใส่ในบางครั้ง เมื่อน้ำลายไปเกาะติดอยู่กับแผ่นโลหะหรือลิ้น นานเข้าก็อาจจะเป็นสนิมและเปราะหักได้ในที่สุด ผลก็คือเป่าแล้วเสียงไม่ออก เอาละครับ ในช่วงท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปเป็นธรรมเนียมของเรา เราจะมีแบบฝึกหัดในการฟังเสียงนะครับว่าที่เราเรียนมาทั้งหมดนี้นะครับมันจะมีคลิปจะมีลักษณะการเล่นจะมีคลิปที่เป็นรูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีรวมทั้งการปฏิบัติการเล่นและก็เสียงด้วยนะครับนักเรียนสามารถที่จะฟังแล้วก็จดจำเอาไว้เพื่อที่ว่าจะมาตอบในท้ายการเรียนกับมาสเตอร์ป๊อปอย่างนี้ทุกครั้ง ในครั้งนี้มาสเตอร์ป๊อปจะมีเสียงให้ฟังอีกเช่นเคย และนักเรียนก็ร่วมกันตอบว่าเสียงที่นักเรียนได้ยินนั้น เป็นเสียงของเครื่องดนตรีที่มีชื่อว่าอะไรที่อยู่ในประเภทคีย์บอร์ดนี้นะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะเปิดเสียงที่1ให้เรียนได้ฟังเลยครับ เสียงมาครับ ไม่ยาก ถ้าตอบได้แล้ว เฉลยนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือเปียโนครับ นี่รูปภาพอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ข้อต่อไป เสียงมาครับ ตอบได้ไหมครับ คำตอบของข้อที่ 2 นี้ก็คือ ออร์แกนมาเลยครับรูปภาพออร์แกนอยู่ตรงนี้โอเคเยี่ยมเลยครับ เสียงต่อไป ได้ไหมครับ เสียงของข้อนี้ก็คือ Harpsichord นี่ Harpsichord นะครับ ข้อสุดท้ายมาสเตอร์เชื่อว่านักเรียนคงตอบได้แต่ก็จะต้องเปิดให้ฟังอยู่ดีนะครับเพื่อเป็นความรู้แล้วก็เป็นการจดจำนะครับเสียงมาครับ เป็นเสียงของ เมโลเดียนนะครับเป็นเสียงของเมโลเดียนนั่นเอง เอาละครับและนั่นก็คือเหล่าเครื่องดนตรีในประเภทลิ่มนิ้วหรือคีย์บอร์ดนั่นเอง เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วหรือคีย์บอร์ดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เครื่องดนตรีที่อยู่ในห้อง Master Pop เราเรียกว่าคีย์บอร์ดเป็น portable keyboard เป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องเบื้องต้นสำหรับการเล่นเปียโนซึ่งในห้องของ Master Pop เนี่ยก็จะมีทั้งเปียโนไฟฟ้าแล้วก็ portable keyboard ซึ่ง portable keyboard ที่นักเรียนได้เรียนกันในป.2 ที่ผ่านพ้นมานะครับมันจะเป็นลักษณะ คีย์ที่นุ่มเวลาเรากดลงไปแล้วเนี่ย มันจะนุ่มและเกิดเสียงโดยทันทีระดับเสียงจะตรงเป็นมาตรฐานเลย นะครับมีทั้งลิ่มสีขาวและสีดำอันนั้นคือเครื่องเบื้องต้นสำหรับคนที่อยากจะเล่นเปียโนให้เป็นก็มาฝึกกับ Portable Keyboard ก่อนเพราะเป็นเครื่องดนตรีที่ มีราคาถูกเหมาะสำหรับนักเรียนที่ฝึกหัดในเบื้องต้นและหลังจากนั้นพอเราขยับทักษะของเราไปอยู่ในขั้นกลาง หรือขั้นสูงเราก็จะขยับขึ้นมานั่งบนเปียโนไฟฟ้า ที่จะอยู่ด้านหน้าห้องของ Master Pop ที่จะเป็นเครื่องดนตรีไว้สำหรับเด็กกลุ่มกลางและกลุ่มเก่งนะครับนักเรียนทุกคนมีสิทธิ์ใช้นักเรียนทุกคนมีสิทธิ์เล่นได้ทุกเครื่องดนตรีของ Master Pop แต่ขอให้เป็นการขยับเลเวลขยับทักษะของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเรียนอยู่ในกลุ่มนักเรียนที่ เป็น basic นักเรียนก็อยู่ใน Portable Keyboard ในเครื่องฝึกหัดก่อนนะครับแต่พอนักเรียน มีทักษะมีความชำนาญในการเล่นมากขึ้นนักเรียนก็ค่อยๆขยับขึ้นมานั่งบนเปียโนไฟฟ้าซึ่งเปียโนไฟฟ้าก็จะมีความยาก แล้วก็จะมีน้ำหนักในการกดที่แตกต่างกันออกไป เวลานักเรียนกดเบาเสียงก็จะเบาเวลานักเรียนกดดังหรือกดแรงๆ ก็จะมีความดัง มีความแรงเกิดขึ้นตามนั้นอันนี้คือเปียโนไฟฟ้าก็จะมี มีทักษะที่ยากมีข้อกำหนดต่างๆที่เพิ่มขึ้นอีกแต่สำหรับคนที่เป็นเบื้องต้นก็นั่งที่ Portable Keyboard ด้านหลังนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยๆขยับขึ้นมาพอเล่นได้มากๆแล้วเล่นได้หลายๆเพลงแล้วก็ขึ้นมานั่งบนเปียโนไฟฟ้าได้เป็นของทุกคนเป็นเครื่องดนตรีของทุกๆคนในโรงเรียนนี้นะครับทุกคนสามารถเข้าใช้ได้ เครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดหรือลิ่มนิ้วเนี่ยเดี๋ยวมาสเตอร์จะพูดก่อนว่า เครื่องดนตรีในกลุ่มนี้นิยมเรียกทับศัพท์ในภาษาอังกฤษว่า เครื่องดนตรีคีย์บอร์ด นะครับลักษณะเด่นของเครื่องดนตรีก็คือจะอยู่ในกลุ่ม ที่มีลิ่มนิ้วสำหรับการกดเพื่อปรับเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยๆสมมุติเรามากดเสียงต่ำเสียงก็จะเป็นเสียงต่ำจะอยู่ทางซ้ายมือสุดเลยพอนักเรียนไล่มากลางๆหรือไล่ไปเล่นไปจนเสียงสูงเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเสียงไปตามคีย์ที่เรากดนะเราจะเรียกว่าคีย์ เครื่องดนตรีแต่ละชนิดจะมีจำนวนคีย์ไม่เท่ากันเด็กๆเปียโนก็จะมีปริมาณคีย์ อีกแบบหนึ่งฮาร์ปซิคอร์ดออร์แกนหรือแม้กระทั่งเมโลเดียนก็จะมีจำนวนคีย์สีขาวสีดำเนี่ยไม่เท่ากันนะครับซึ่งคีย์สีขาวสีดำเนี่ยก็จะโผล่สูงขึ้นมามากกว่า คีย์สีขาวที่อยู่เป็นขนาดราบนะครับส่วนคีย์สีดำก็จะอยู่สูงขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับอันนี้คือลักษณะของคีย์กด บนเปียโนนะครับหรือเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนี่เอง เอาละครับในวันนี้เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วหรือคีย์บอร์ดนะครับเราผ่านพ้นกันมาตั้งแต่เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายเราเรียกว่า string instrument แล้วก็ woodwind นะครับ instrument หรือเครื่องเป่าลมไม้แล้วก็ตามมาด้วยเครื่อง brass เครื่องเป่าลมทองเหลืองวันนี้ เราอยู่ในเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดหรือลิ่มนิ้วนั่นเองในสัปดาห์ต่อไปเราจะอยู่ในเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีหรือเครื่องกระทบเราเรียกว่า percussion วันนี้มาสเตอร์หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้ความสนุกสนานแล้วก็ได้รับประสบการณ์ทั้งการฟังแล้วก็ทั้งการดูลักษณะการเล่นบนเครื่องดนตรีในประเภทลิ่มนิ้วนี้กันพอสมควรแล้ว หลังจากนี้นักเรียนคงจะทำแบบทดสอบที่มาสเตอร์ป๊อปได้เตรียมไว้ให้เพื่อเป็นการ เน้นย้ำแล้วก็ทบทวนความรู้ให้อยู่ติดตัวกับเรานะครับ ก็ในช่วงท้ายนี้นะครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็คงจะพูดเหมือนเดิม ก็ขอให้นักเรียนและท่านผู้ปกครองทุกท่าน ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีแล้วก็เพื่อที่ว่าเราจะกลับมาพบเจอกัน ใน การเปิดเทอมใน เดือนกรกฎาคมนี้ มาสเตอร์ก็ขอภาวนาไว้ให้ว่าสถานการณ์คงจะดีขึ้นเรื่อยๆไม่มีอะไรมาทำให้เราจะต้องปิดกันยาวๆแบบนี้เพราะว่าคิดถึงบรรยากาศการเรียนการสอนในชั้นเรียน มากกว่าเพราะว่าเราจะต้องเรียนการปฏิบัติเปียโนเล่นบทเพลงต่างๆอีกมากมายด้วยกันนะครับนอกจากการเรียนผ่านออนไลน์แบบนี้แล้วเราจะต้องมาเรียนการเล่นดนตรีการเล่นเปียโนด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ช่วงท้ายแล้วจะจากกันไปแล้วก็ Master Pop และรายวิชาดนตรีชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 3 นะครับ ต้องกล่าวคำว่าลาไปก่อน เอาไว้เจอกันในเปิดเรียนนะครับ และในโอกาสสัปดาห์ต่อไป วันนี้ Master Pop ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ